สวัสดีผมนายโอนิจัง Channel นะครับผมกลับมาอีกครั้งกับเกม Chess Titans นะครับผม โอเค วันนี้ก็จะอยู่กับเกม Chess Titan แล้วเดี๋ยวเรากูพูดซ้ำไหมนะโอเคเราก็จะอยู่กับเกม Chess Titan นะเออจำอีกแล้วเออเอาเอาเอาดีๆครับแล้วก็กับเอ้ยพอ อย่าอย่าพูดคนนั้นมาโอเคแล้วก็จะมาอยู่ พอนะวันนี้ก็จะเป็นคลิปฉลองวันพ่อนะเปิดว่าวันวันนี้วันที่ห้าธันวา ห้าธันวาปี เอ่อปีสองพันสิบสามนะ โอเค ก็ เดี๋ยวห้าวันคริสต์มาสยังไงเดี๋ยวจะมา cast เกมทีซึ่งวันนี้ครับผมก็จะเป็นเกมแนวเออ เรามาเล่นเกมที่ผมมาเล่นเกม Chess Titan เนี่ยเพราะว่าคนแก่เขาเล่นกันนะเข้าใจป่ะ เออต้องต้องต้อง get มุกนิดหนึ่งนะ
Okay.
โอเคคนเราก็ต้องเป็นแย่ผมนะ นะครั้งแรกครับผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นนะเปิดซิงครับผมเดินไปเลยครับ ไหนไหนมาดิไฟเลยโอ้ เนาะเอาไงวะ โอ้โหอย่างนี้มันมันท้าเดี่ยวครับมาเข้ามา เนี่ยมันมันท้าไฟอะครับ โอ้ยโอ้โห เวละไง เวละ ทำไงดีครัช อะไรเนี่ยไม่กินไงเนี่ยสองช่องอ๋อนี่โอเคอ๋อ ฮัลโหลเดินมานี่ โอ้โหสบายสุดยอดได้กินแน่ เป็นไงฮะพระเจ้า ตัวอะไรเนี่ย กินครับผมสุดยอดนะเอ
Okay.
อเป็นไงโชว์แม่นิดนึงอ่ะ อีแฮน เว้ยแล้วไง ไฟมามาไฟกันมามามาไฟเออ เจอกินไปแล้วอ่ะ โอเค ผมมั่นใจครับทหารผมต้องสู้ได้เนี่ยไปเลย อุ้ยอุ้ยสู้ได้เว้ยเอากำ เนี่ย เราต้องเอาต้องใจดีสู้เสือครับ ใช่ปะวะม้าก็โดนม้าโดนกินไปตัวแล้วนะ มันเดินยังไงเนี่ยโอ้นี่ไง สเต็ปเทพสเต็ปเทพเป็นไงโอ้โหเทพปะล่ะ นะเอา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  เอาหรือจะไฟหรือจะไฟ แมวกลัว เฮ้ยเข้ามานี่มันกินปะวะมันเดินเฉียงนี่วะ นี่ดีกว่าเฮ้ยโอ้โหนี่ไง เฮ้ย เฮ้ย ไปก็โดนกินดิไม่โง่หรอก <laughs> ใครจะไปโง่ครับคนเราล้มแล้วอย่าพลาดครับผมนะใช่
Okay.
เออรอใช้ได้นะ เดี๋ยวนี้ดีกว่าครับผมดีมาก อ้าว จะไฟหรือจะไฟมา เดินดิ โอ้โห มันมันมันเดินแปลกๆนะเนี่ย อ่ะเอาแล้วไง โหพวกกากนะนี่คือการเดินพวกกากนะเออ แพ้ละพาเนี่ยตู เอาแล้วไงจะเลยละคราวนี้ ไม่กินก็ตายกินก็ตายเอาไงดีวะ อ่าไม่กินก็อยู่ไม่ได้ กินก็อยู่ไม่ได้แบบนี้ โอ้โหมันมาละ อือหือ อือหือ ทางสว่าง อือทางสะดวก เอะ เจอแดก อะไรวะไม่ได้ มันเสี่ยงเกินไป เราก็เป็นพลทหารอดทนต้องเดินไปข้างหน้า ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห อัดข้าง แบบอัดข้างกันเลยทีเดียวเชียวเลยนะคะ เฮ้ยอุ้ยอีกช่องเดียวจะได้กินเยอะ พี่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 เดินมาหน่อย เออเข้ามาตามช่องเข้ามาในช่องอ้าว เวน อ้าว แล้วจะกินยังไงวะเนี่ย อ้าวเวนแล้วไง เฮ้ยเดี๋ยว ทำไงดีวะ นะครับคนเรามันต้องกล้าลงทุนนะ เฮ้ยแต่มันเดินไปมันก็เดินเฉียงได้ไม่ใช่หรอโล เอาไงดีครับ ต้องการลงทุนมีความเสี่ยงครับผม ผู้ลงทุนควรศึกษาอะไรนี้ก่อนนะจำไม่ได้เหมือนกันนะ แล้วกดใช้เอฟเฟกต์จังเลยนะ มือมือว่างไงว่างว่าง เฮ้ยกินไม่ได้อะตัวตัวเอาเปล่าตัวตัวอ่าตัวตัวเปล่าตัวเปล่าไฟได้บอกให้ บอกตรงไฟได้ไฟได้ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้กินนี้ใช่ไหมปึ๊บจ๊บ ไม่มีแหละทางสว่าง เรียบร้อยครับชนะแน่คราวนี้อ่ะ มันแดกของกูไปแล้ว พลาดแล้ว โอ้พ่อแม่ที่รัก ลูกคนนี้ได้พลาดไปแล้ว ต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่ง เอาแล้วไงกู เพื่อความปลอดภัยครับถ้ามานี้ เฮ้ยนี่นะ เฮ้ยรอดนี่ว่ะมานี้รอดแล้วผมอือหือเป็นไงรอดแน่นอนนะคอยดู เออมันยังจะมาสลับกันอยู่นะเนี่ย เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นะครับเราส่งพลทหารไปไปเลย แมะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเวแล้วไง ไม่ได้ ส่งทหารไป พวกเราเอ้ยอือหือบวกบวกอือหือบวกเลย มานี่อีนี่แดกมานี่ ไอ้นี่แดกเอ้ยอันนี้ดีกว่าอันนี้แดกไม่ได้ เงียบ เฮ้ยเวละนั่นไงเต็มเต็ม เข้าเนื้อเลยครับ มัน โอ้พระเจ้าไม่นะ มานี้ก็โดนกินดิเฮ้ย กำเดี๋ยวดิเฮ้ย ข้าจอมสละชีพเพื่อชาติกินไป กินดินั่นไงว่าละสละชีพเพื่อชาติ ผิดเรื่องนะ มันมาแล้วมาเดี๋ยวเดี๋ยวปะล่ะเดี๋ยวปะล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมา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 ไม่กลัวไม่กลัว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวตัวหรือจะเอาหรือจะเอาฮะหรือจะเอา เอาไปแล้วตัวหนึ่ง กำ เอาของตูไปแล้ว เสร็จ <laughs> ไม่เต็มเอ้ยตัวตัวอย่างนี้เอาเวแล้วไม่ได้แล้ว ตาย <laughs> เอาเฮ้ยโอ้โหโดนแดกลืมดูเลย โอ้โห อย่าให้เผลอพี่จะตีเขาให้ตายเลยดูนี่ เอาแล้วไง ยากแล้วคนนี้ ฐานเดินไปวู้ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเฮ้ย เอาจะอ่ะ อาจจะอาจจะ เวลาไง เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห หายเกลี้ยงโอ้โหตัวสำคัญหายหมดเลย เหลือแต่พลทหารตอกต่อย สู้ไปพลทหาร พุ่งไปเลย เออ เออ หายไปอีกตัว ไม่ได้เราต้องไฟคนเราต้องไฟ อือ เออ เจอแดก เวเวละกูตายแน่คราวนี้ กดคอนได้ไหมเนี่ยเวละไง มาตัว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 มาตัวตัวเลยมามามา เออไปแล้วหนึ่งตัว ไม่ต้องหนีอ้า เออ เวละ รอดตาย อุ้ยยังรอดอยู่เว้ย เฮ้ย มานี่กินไม่ได้ แน่นอนครับผม นี่เป็นไง
Okay.
กินไม่ได้ดิเออเออ เออ แมวน้องกูไปแล้วนั่นไงจะเล่น เอาคิงหนีกันนะ นี่นี่มาฮ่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 ามาเลย ไม่ตายเว้ยเอาไปละ เอ้ยเดินไม่ได้เจริญ นี่เป็นไงมาเข้ามา เออ เออ แพ้แล้ว เออไม่ นี่ได้กินอยู่เว้ยยังรอดยังรอด ตัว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 มามาตัวตัวเลยมา โอ้โห เจอคอน อะ แพ้อย่างอนาถเลยครับโอเค เรายังกินได้อยู่นะไม่เป็นไรโอเคสำหรับวันนี้ก็นะ ก็เล่นแค่นี้แล้วไม่มีอะไรหรอก สนุกของผมนะโอเค นี่ก็ลาไปก่อนนะ see you again next clip นะผมก็สำหรับวันนี้เจอกันใหม่บายจ้าอีอีฮิฮิอืมนะฮะ โอเคก็นะก็อย่าลืมนะว่า ดูวิดีโอเอ้ยก่อนจบเลยเออใช่ก่อนจบนะกูก็ลืมพูดอย่างเงี้ยเออก่อนจบก็อย่าลืมนะกดซับกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าเอ่อถ้าอันนี้โอ้โห คือยังไงก็ตายเว้ยเออทำเถอะนะ ก็นะ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าผม แล้วเจอกันเมื่อชาติต้องการพวกทุย บาย